วัดศีลขันธาราม จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาธรรมสังเวช เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และนางศรีพันธ์ ศศิสมิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในการมอบกองผ้าป่าสามัคคีให้กับวัดศีลขันธาราม อำเภอโพธิ์ทอง พระครูปลัดอภิชาติ เจ้าอาวาสวัดศีลขันธาราม ได้กล่าวว่า วัดศีลขันธาราม ได้กำหนดให้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้น เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างศาลาธรรมสังเวช ซึ่งเป็นสถานประกอบภารกิจด้านพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งของวัดศีลขันธาราม ซึ่งทางวัดยังขาดแคลนปัจจัยในการก่อสร้าง จึงได้จัดการทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้น ในการจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาธรรมสังเวชในครั้งนี้ ได้มีผู้ร่วมบริจาคจากกรุงเทพ โดยมีดอกเตอร์สุทธิศักดิ์เฟื่องเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์เป็นผู้ประสานงาน และประชาชนในเขตจังหวัดอ่างทอง ร่วมบริจาคในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ได้บริจาคสมทบทุนอีก สี่หมื่น บาท เพื่อนำมาจัดสร้างศาลาธรรมสังเวชในครั้งนี้ ทางคณะผู้ดำเนินการรับผิดชอบจะนำไปก่อสร้างศาลาธรรมสังเวชวัดศีลขันธาราม ให้ได้ตามวัตถุประสงค์ของการทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ต่อไป